มาถึง อี พี สอง นะคะ ความหมายของ Universal Prevention for COVID หรือการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลนะคะ มี สิบ แนวทางด้วยกันค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง แนวทางแรกนะคะ ออกจากบ้านเมื่อจำเป็นเท่านั้นค่ะ เว้นระยะห่างจากคนอื่นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรในทุกสถานที่ การสวมหน้ากากอนามัยและทับด้วยหน้ากากผ้าตลอดเวลาทั้งที่อยู่ในบ้านและนอกบ้านที่มีคนมากกว่า สอง คนค่ะ ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ ก่อนรับประทานอาหารหรือหลังการใช้ห้องน้ำ รวมไปถึงการไอจามหรือสัมผัสวัตถุสิ่งของที่ใช้ร่วมกันค่ะ ทางที่ห้านะคะหลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าที่สวมใส่อยู่รวมทางใบหน้าตาจมูกปากโดยไม่จำเป็นค่ะ แนวทางที่หกนะคะ กลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอายุมากกว่า หกสิบ ปี และผู้ที่มีโรคเรื้อรังค่ะ หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้าน เว้นแต่จำเป็นเท่านั้นนะคะ ทางที่เจ็ดค่ะ การทำความสะอาดและฆ่าเชื้อพื้นผิวที่ถูกสัมผัสบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้หรือสิ่งแวดล้อมด้านกายภาพค่ะ แยกของใช้ส่วนตัวทุกชนิดไม่ควรใช้ของร่วมกับผู้อื่นนะคะ แนวทางที่เก้า เลือกทานอาหารที่ร้อนหรือปรุงสุกใหม่ควรทานอาหารแยกสำรับ หากทานร่วมกันให้ใช้ช้อนกลางส่วนตัวค่ะ และสุดท้ายนะคะ หากสงสัยว่าตนเองมีความเสี่ยงเช่นสัมผัสกับผู้ที่อาจติดเชื้อ หรือมีอาการนะคะ ควรได้รับการตรวจด้วย เอ ที เค บ่อยๆ เพื่อยืนยันว่ามีการติดเชื้อหรือไม่ หรือไปรับการตรวจรักษาที่สถานพยาบาลใกล้บ้านค่ะ